วัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูธรรมรงค์ channel สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC ที่อยู่ต่างประเทศและอยู่ทั่วโลกทุกๆท่านนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นเดิม ตื่นเช้ามาวันนี้ก็ได้รับข่าวดีดีมากๆ เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ FC หลายคนก็คงติดตามข่าวนี้อยู่นะครับ เป็นเรื่องราวที่ อีกเรื่องอีกเหตุการณ์หนึ่งที่บ่งบอกถึงความปัง ความดังความนิยมในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับ เนื่องด้วยสปอนเซอร์ปลากระป๋องตาปุ้มปุ้ย เป็นปลากระป๋องที่ เราคุ้นชื่อมานาน โดยส่วนตัวผมเองก็ เป็นลูกค้าประจำนะณปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นลูกค้าอยู่ ยิ่งถ้าได้เป็นอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งได้เป็นพรีเซนเตอร์ก็คงจะ เพิ่มยอดในการบริโภค อีกเท่าตัวครับ แน่นอนครับ ทุกอย่างที่ลูกสาว สนับสนุนหรือลูกสาวมีส่วนเกี่ยวข้อง ผม อยู่นิ่งไม่ได้ ต้องสนับสนุนแน่นอนครับ ก็ทำให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ ร่วมกับผมด้วย ก็คงต้องยิ้มไม่หยุดแล้วครับวันนี้ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ดีมากๆนะครับ ที่เราตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นกับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรานะครับ เชื่อเหลือเกินว่า คงไม่หยุดแค่นี้ครับ ในเรื่องของสปอนเซอร์ เพราะว่า ยิ่ง เริ่มมีสปอนเซอร์ใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็ยิ่งสร้างฐานหรือสร้างความน่าเชื่อถือให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้น สินค้าใดๆก็ตามที่ยังไม่วิ่งเข้ามา ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะวิ่งเข้ามาสูงเลยทีเดียว เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ายิ่งมีสปอนเซอร์เข้ามามากๆ มันทำให้ความน่าเชื่อถือเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วทีนี้สปอนเซอร์ที่เข้ามาหลังๆ มูลค่าจะต้องสูงขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะคุณได้ซื้อมาตรฐานที่มันสูงขึ้นนะครับนี่คืออันนี้คือในมุมมองผมนะครับที่มองว่าการที่มีพรีเซนเตอร์เข้ามาหลายๆตัวเนี่ย ใครเข้ามาก่อนก็ได้เปรียบ ใครเข้ามาทีหลังก็จะต้องซื้อก็ต้องจ่ายในราคาที่ เขาเรียกว่ามาตรฐานที่มันสูงขึ้นนะครับ อันนี้คือใครมาก่อนก็ได้เปรียบ แต่ผมคิดว่าณตอนนี้ ก็ยังไปได้อีกไกลนะครับ ในเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์ อันนี้คือพูดถึงสปอนเซอร์ที่จะเข้ามานะ ผมว่า รีบเข้ามาเลยครับ ถ้าเข้ามาช้ากว่านี้ อาจต้องจ่ายสูงกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้คือเราคาดการณ์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างคือลูกสาวทำให้เห็นแล้วว่า อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ แต่น้องทำให้มันเป็นไปได้ นั้นก็ต้องวัดใจของ สินค้าแล้วครับว่า จะมาไหมหรือยังไงนะครับ แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้ามาก็คงไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ผมว่าพ่อแม่ FC หลายๆท่านก็คงจะคิดเหมือนกันว่า สิ่งไหนก็ช่าง ที่น้องเป็นพรีเซนเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับน้อง สิ่งนั้นก็คือพ่อแม่ FC ก็จะต้องช่วยกันสนับสนุนแน่นอน เพราะถือว่าเป็นการเพิ่มความสุขสนับสนุนน้องไปในตัว โดยเฉพาะ ปลากระป๋องเนาะคืออย่างวัยพวกเรานี่คือวัยผมนี่ก็คือเขากินมาตลอด กินมาตั้งแต่เด็กกับคุ้นชื่อละไอ้ชื่อเนี้ย ถือว่าคุ้นชื่อแล้วก็กินมาเรื่อยพอมารู้ว่าลูกสาว ได้เป็นพรีเซนเตอร์จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ ก็ต้องเพิ่มยอดนะครับเพิ่มยอดอาจจะซื้อไปฝากลูกฝากร้านฝากนู่นนี่นั่นคือเพิ่มยอดซื้อให้คนละเล็กละน้อยครับก็คงไม่ถึงกับต้องทุ่มหมดตัวนะอันนี้คือเราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับอย่างมีสตินะครับสนับสนุนเท่าที่พอจะทำได้แต่เราใช้จำนวนใช้ปริมาณของ FC เราหลักล้านคนช่วยกันคนละเล็กละน้อยเดี๋ยวมันก็เยอะเองครับ นั่นคือเป็นการสนับสนุนลูกสาวให้ดังๆปังๆไปเรื่อยๆครับณตอนนี้คือฉุดไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ฉุดไม่อยู่จริงๆอยู่ที่ว่า เจ้าของสินค้าแต่ละแบรนด์จะตัดสินใจยังไงนะครับอันนี้คือผมมองว่าอย่างที่ผมว่าตั้งแต่แรกนะครับเข้าเร็วก็ได้เปรียบนะ ถ้าเข้าช้าหน่อยก็อาจจะมีเพิ่มมูลค่าหน่อยก็ตามนั้นนะตามสมควรนะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ เกิดจาก หลายองค์ประกอบที่จะให้น้องอุ๋งอิ๋งมายืนอยู่จุดนี้ได้ นะครับไม่ว่ากันจะเป็นการอบรมเลี้ยงดูการให้โอกาสจากบอสโจการวางตัวของน้องที่ยังเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสม่ำเสมอ ไม่ขาดตกบกพร่องฝ่ากระแสอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายพิสูจน์การเวลามันพิสูจน์มาการเวลามันพิสูจน์คนว่านี่คือยอดคนอีกหนึ่งคนที่ ได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาพอสมควร ก็อย่างเมื่อวานที่น้องเชอรี่ได้บอกว่าน้องหญิงเก่งเก่งมากๆโดยเฉพาะเรื่องดราม่าฝ่าฟันกระแสตรงนี้มาได้การร้องการรำก็เช่นเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาและใช้ประสบการณ์ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าสิ่งที่เขาบอกสิ่งที่เขาดราม่ามา ฉันไม่ได้เป็นนะ แต่น้อง ทำให้เห็นว่าสิ่งที่เขาดราม่ามาฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะพอผลงานมันปรากฏเสร็จแล้วทีนี้คือมันยิ่งทวีคูณความน่าเชื่อถือขึ้นไป เขาเรียกว่าไม่น้ำลายครับ ทำมากกว่าพูด อะไรที่เขาบอกว่ามันเขาตำหนิเขาดราม่ามามันเป็นจริง ผมเชื่อว่าทีมงานก็คงจะต้องบอกน้องว่าโอเคนะ อันนี้เขาพูดมามันน่าจะเป็นจริงนะกับปรับเปลี่ยนแก้ไขไป ก็น้อมรับไปในสิ่งที่มันเป็นจริง ก็แค่นั้นครับ น้อมรับไปก็แก้ไขไป อย่าไปเถียง อย่าไปโต้ตอบเด็ดขาด มีแต่เสียกับเสีย เราคือเราอยู่กลางแจ้ง แต่คนที่มาดราม่าเขาอยู่อีกมุมหนึ่งที่เราไม่รู้จักเขาเลย เราเสียเปรียบทุกกระบวนท่า ดังนั้นคือวิธีการที่น้องทำแบบนี้ก็คือถูกแล้วครับ ถูกแล้ว ถูกแล้วทำให้พ่อพ่อแม่ FC คอยที่จะให้กำลังใจน้องตลอด คนที่เห็นน้องอยู่ตลอดก็จะรู้ว่าน้องทำอะไรบ้าง ใช้ชีวิตยังไงบ้าง การพูด การเดิน การกิน การร้อง การรำ การปฏิบัติตัวตนอะไรต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมที่จะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และไม่มีใครเหมือนได้ อีก100 ปีก็ไม่มีใครเหมือน พ่อแม่ FC ทุกท่านพูดเหมือนกันครับ อีก100 ปีก็ไม่มีใครเหมือน แม้แต่ FC หลาย ๆ ท่านที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไปบอกว่า พ่ออายุ 60 ปีมาเนี่ย ยังไม่เคยเห็นคนที่เป็นแบบน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่คือสิ่งที่การันตีได้เลยว่า ยากมาก ๆ ที่จะมีคนเหมือนครับทุกคนต่างคนต่างสไตล์ต่างวาระต่างโอกาสครับ แต่โอกาสและวาระเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งไม่มีครับ ผมเชื่อเลยกันว่าไม่มีแน่นอนครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ครับก็ขอให้รักษาความดี และก็การกระทำที่ทำแล้วมันดีทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวสิ่งดีมันจะตามเข้ามาเรื่อยๆ อย่างที่เราเห็นนะครับ แล้วต่อไปก็คงจะต้องมีอีก 2 อีก 3 อีก 4 5 แน่นอนสปอนเซอร์ที่จะเข้ามานะครับนั่นก็จะเป็นรายได้ที่ให้น้องอุ๋งอิ๋งได้ใช้จ่ายได้ดูแลครอบครัวแล้วแต่สิ่งที่น้องจะทำนะครับ เพราะว่าหลักๆ แล้วพ่อแม่ FC ก็คือ แค่เห็นน้องมีความสุข พ่อแม่ FC ก็ดีใจนะครับไม่ต้องการอะไรมากมายเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยังคงเป็นเด็กที่น่ารักของพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่าน เชื่อเหลือเกินว่าพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่าน ก็จะรักและเอ็นดูน้องตลอดไปนะครับ สวัสดีครับผม